สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามีแกงเห็ดโคนนะครับ มาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับผม แกงป่าเห็ดโคนน้อยเนาะ
ได้แล้ว
เป็นเห็ดโคนนี่ ดอกสีเข้มๆนานทีจะได้กินคุณผู้ชมเห็ดโคนบ้านผมไม่ใช่หาง่ายนะครับผม
ดอกจะไม่ใหญ่ ดอก
นานทีจะเจอนะครับผม
ไปกินได้เห็ดอะไร
อันนี้ไปเจอที่ตลาด
<laughs>
<laughs> ตลาดก็ยังไม่ค่อยมี มันหายากที่บ้านเราอะ
ชิมชิมชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
แซ่บ
งึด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 
น้ำยังหวานเลย น้ำหวานน้ำหอม แล้วก็มันจะกรึบๆ
แอบคล้ายเห็ดหูหนูอยู่นะ
ฮะ
แอบคล้ายเห็ดหูหนูนะ มัน
ลองกินก้านมัน
งึดงึดงึดอ่ะ
ลองกินก้านมัน
หวาน ผมว่า อร่อยกว่าเห็ดดานเองนะ <laughs> จริง
บ้านเราเห็นแล้วโงกออกนะ
เห็ดละโงก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองขึ้นไปคุณผู้ชม
เห็ดอะไรออกพี่เกมไม่เคยพลาด เซียนหาเห็ด
ดูที่จะตื่นหรือเปล่านะครับ เห็ดละโงกมันต้องไปก่อนเขาคุณผู้ชม มันเป็นเห็ดที่แบบ โผล่ขึ้นมาจากดินสูงเนาะ
มองไปไกลเห็นเลย
คนไปก่อนเขาก็ไปเก็บก่อน เราไปทีหลังเราก็ไม่ได้ และที่สำคัญดอยบ้านเรามันไม่เยอะด้วย เดินแป๊บเดียวมันก็ทั่วดอยแล้ว คนไปก่อนเขาเก็บหมด เราไปทีหลังก็อดอดอด
แต่หันไปที่ไรก็ได้มาด้วยตลอดเลยล่ะ
มาอยู่เดี๋ยวคนหมาน
ไม่เห็นว่าเขาหมานจริง
คนอย่างผู้หมานหมาน ไปทางใดกับหมานครับผม หาอย่างกับหมานครับ
เรามากินนี่ก่อน
แม่
<laughs> เยอะจริง มีแบบว่ามีสีขาวแล้วก็สีเข้มๆปนกันเนาะ มีสองสีอ่ะ ใส่ชะอมมันด้วย
คุณผู้ชม เอาไปทำเมนูอะไรที่อร่อยบ้างครับ บอกผมด้วยนะครับผมคราวหลังผมจะลองทำ เพราะว่าผมก็ยังนึกไม่ออกว่าเอาไปทำเมนูอะไรหน้าที่อร่อย
ที่นึกได้ก็มีแต่น้ำพริก มีแต่แกงเนี่ยนะ
เนาะ แกงอะเนาะ แกงป่าแบบนี้เนาะ
ใช่ แกงหน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยนะ อะไรเนี่ย มันแหลมๆนี่เหรอ
การโลก
รากมันเหรอ
รากมันจะลึก ต้นมันจะยาว ยิ่งแบบเห็ดโคนแบบดอกใหญ่ๆยาวตรงนี้นี่ แล้วขุดเอาเสียมขุดลงไปอย่างลึก
ไม่ให้รากมันขาด
มันอร่อยล่ะก้านมันตัวอร่อยเลย อันนี้มันเห็ดโคนเล็กเนี่ยมันไม่ลึก อันที่ดอกใหญ่อร่อย ก้านมันจะเหนียวงึบงึบงึบ
ไปเรียนมาจากไข่เนี่ยวิชาหาเห็ดนะ หรือว่าเดาสุ่มๆเก็บมาเอา
นะ
ตอนแรกอะตอนเด็กๆอะที่เริ่มเก็บอะ
พรสวรรค์จาก พรสวรรค์มาจากเกิดมาก็มีพรสวรรค์
เก็บเห็ดเนี่ยนะ คือแบบมองไปรู้เลยอันนี้กินได้
ใช่
ไอ้ยะ <laughs> ผมนี่ไม่ค่อยกล้าเก็บเห็ดหรอก กลัวมันแบบบางทีเราเก็บมามันปนกันมาเห็ดที่กินไม่ได้อะ ไม่รู้ไง
เราก็ต้องเก็บตามปู่ย่าตายายที่เขาสอนมาเนี่ย
หรือว่าจำลักษณะเอา
เห็ดมันมีกี่ชนิดบ้านเราที่กินได้ เห็ดน้ำหมากเห็ดก้อเห็ด มะจำเห็ดอะไรอย่างเงี้ยเห็ดดานเห็ดละโงก
เห็ดไม่จำไม่เคยได้ยิน
เห็ดมะจำเห็ดมะจำมันจะเป็นดอกตูมๆแล้วก็ เล็กๆแล้วมันก็จะบานออกนี้ มันไม่ยากหรอกจำเราก็ดูว่ามัน มีหนอนมีอะไรกินอย่างเงี้ย ที่เราไม่เคยเห็นเราก็ไม่ต้องเก็บมา
แบบเห็ดวันนั้นอ่ะ เห็ดดอกใหญ่ๆจำได้ไหม
แต่คุณผู้ชมบอกว่ามันกินได้นะให้เราถ่ายวันนั้น
เนี่ย ผมไม่กล้ากินอ่ะ
อร่อยด้วย
ไม่รู้จนกว่าจะได้ลอง
คุณผู้ชมบอกว่าอร่อย มันเป็นเห็ดอะไรนะ เสียดายที่ทิ้ง อันนี้มันดอกบานไม่ใช่ดอกตูม
แล้วก็อีกอย่าง เห็ดจมูกหมูผมอยากลองกินดูแต่บ้านเรามันไม่มีคุณผู้ชมภาคเหนือ
ผมอยากกินเห็ดตาโล่
เห็ดตะโลเลยจะได้
มันก็ลูกสาคูใหญ่ๆลูกสาคูอ่ะแต่มันดอกใหญ่
เหมือนเคยเห็นอยู่นะ
เห็ดตาโล่
เหมือนเคยเห็นในคลิปเขาอยู่ แต่ภาคเหนือไม่มีอ่ะ
อยากเอาข้าวกินแกงเห็ดเล่น
มา แกงนี่นะมากินเป็น
แกงป่าแบบนี้มันอร่อย กินเล่น แล้วไปจี
จีไฟ
จีก็อร่อยปิ้งอ่ะ ลืมบอกให้แม่ไม่ต้องฉีกเอาเป็นดอกเลย
กินกันมันเละ ผมกินพอจะอิ่มละ <laughs> เพิ่งเจอ เดี๋ยวอมหมกอยู่ข้างล่าง
มันหายากคุณผู้ชมมันได้มาน้อยเดียว แกงปุ๊บมันก็ยุบครับ
ตอนแรกก็เห็นเป็นกระมังอยู่เหมือนกันนะ
มันยุบ
พอแกงออกมาได้หม้อแค่นี้
ตักยาก
โอ้ยหอยทากจะเข้าข้าวแล้ว
มา
กินด้วย การหวาน
อยากกินแฮแกงเห็ดละโงกสักมื้อหนึ่งพรุ่งนี้ขอให้ได้สาธุ ปีนี้ยังไม่กินเลยคุณผู้ชม
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวอ่ะ
ไข่เหลืองด้วยนะ
ไข่เหลืองไข่ขาวอ่ะ พรุ่งนี้ขอให้มีเถอะ
เหลือไว้ตำน้ำพริกด้วยนะ
มา
แบบผมอยากกินกับน้ำพริกแล้วก็มะละ
อยากกินมาหาเอง
ขี้นก บ่หมานเนาะก็ต้องปึ่งคนหมานเนาะ
รอกินอยู่บ้านครับผู้ชม บอกนั่นบอกนี่บอกนั่นบอกนี่
เอาไปเกมบอกเองอยากกินอะไรให้บอกไง ผมว่าส่งแรงใจของให้ได้หลายผมเนี่ย
นอนอยู่บ้าน สบาย ไม่ตื่นในเช้าขึ้นดอยเก็บเห็ด ยังไม่ทันเนี่ยเลย จะกินเมนูนั้นเมนูนี้แล้ว
รู้ไงผมรู้
กูกับหมาแล้วเขาเนี่ย
<laughs> ผมรู้ไงยังไงพี่เกมก็ได้อะไปอ่ะ
ถ้ามันออกมันได้อยู่แล้ว
เนาะ
แต่ถ้ามันไม่ออกอ่ะ
อีกเรื่องนึง
บางครั้งอ่ะชาวบ้านลืออ่ะมันก็ไม่ใช่มีนะเราไปอ่ะ
เนาะ เหมือนเขาแบบเขาหลอกเราอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาไปเก็บดอยไหนคุณผู้ชม เขาไม่บอกหรอก
คือแบบจะไปเก็บอีกดอยนึง จะหลอกว่าได้อีกดอยนึง
ให้หมด
ใส่ลูกโดดเอานั่นนะ กองไว้
ให้กินไม่ได้
ไม่ใช่
เอา
ผมกินไม่ได้หรอก
จะ ได้เก่งกินพริกไป
อยากเห็นหนังซื้อแงะแงะเหลือ
จับเยอะ แบ่งเขตแล้ว
พริกแดง โอ้โห
ห้ามล้ำเขตแดน
กินน่ะ
นี่คือเขตข้อพิพาทเดี๋ยวตรงนี้
อ๋อ
ห้ามเลย เฮ้ย อย่างนี้ก็สวยสิวะ
เฮ้ย คำเดียวไม่พอสองคำ
อันนี้มันเกินอันนี้มันเกินที่ล้ำเลยเนี่ยมันจ้วงเลยนะเนี่ย
แน่นอน เห็นกันแล้วอ่ะ
จากอีมันโดน F16 ลำปะเห็ดอะ เห็ดธรรมชาติเห็ดอะไรเงี้ยมันอร่อยคุณผู้ชมมันหวาน ยิ่งเห็ดโคนเนี่ยมันก็หวานนะมันหวานกรึบ ก้านมันอร่อยสุดแล้วพี่ชอบ
มันกรอบด้วย
ก้านมันจะเหนียวหนึบๆอะคุณผู้ชมกรึบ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 อะไรเงี้ย วันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมวันนี้ก็ชวนผู้ชมมากินแกงเห็ดเมนูบ้านๆนะครับผมหากคุณผู้ชมชอบคลิปเมนูแบบนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็พบเจอกันในวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพรุ่งนี้ก็
เอาเลย
ขอให้ได้เยอะๆนะเพราะว่า
ถ้าพรุ่งนี้ได้เยอะมาแกงเห็ดละโงก
ได้ยังไงก็ได้ คนหมาน <laughs>